จะทำยังไงคะที่จะรักแบบยังไม่เสียตัวและรักไปจนถึงเวลาอันสมควรที่จะเสียตัวเพราะผู้ชายส่วนใหญ่ต้องการมีเพศสัมพันธ์
คำตอบก็คืออยู่อย่างนี้ เวลาเราเป็นวัยรุ่นเรามีฮอร์โมนปฏิกิริยาการตอบสนองต่อทุกเรื่องเนี่ยเราจะร้อนแรงเราจะเต็มไปด้วยอารมณ์และเมื่ออารมณ์มาเหตุผลมันก็กระโจนหนีออกไปนอกหน้าต่างจริงไหมครับผู้หญิงจะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับผู้ชายเมื่อครบสามปัจจัย ปัจจัยที่หนึ่งคิดว่าเขารักเรา ปัจจัยที่สองคิดว่าเราพร้อมแล้วที่จะเป็นกันและกันปัจจัยที่สามบรรยากาศมันเป็นใจ และตัวที่สำคัญที่สุดที่มีผลกระทบปัจจุบันคือตัวที่เท่าไหร่ครับ ตัวที่สามครับบรรยากาศมันเป็นใจเพราะคงไม่มีผู้ชายคนไหนขอมีความสัมพันธ์ในห้องเรียนตรงนี้จริงไหมครับ แต่มันเป็นไปตอนที่คุณอยู่กับเขาสองต่อสองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่อยู่กับเขาสองต่อสองเขาจะขอคุณได้ไหมครับต่อหน้าพ่อแม่คุณนะครับ ต่อหน้าเพื่อนเพราะฉะนั้นคำตอบสำหรับน้องๆที่ไม่อยากจะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งก่อนเวลาคืออย่าเปิดโอกาสให้เขาพูด เพราะถ้าเปิดโอกาสแล้วก็มันก็ต้องตอบว่าโอเคหรือไม่โอเคซึ่งทำความลำบากใจยิ่งนักถูกไหมครับโอเคครับ
รักคืออะไร